บ้าจริง ผมลืมไปเลยว่าคาร่าไม่เคยเจอเรื่องแบบนี้มาก่อน ผมได้ทำให้เธอกลัวสุดๆแน่ถ้าผมไม่ระวัง คริสปินเป็นตั๋วใบเดียวที่จะพาผมเข้างานประมูลและเข้าใกล้ตัวอิรัก เขาต้องหายตัวไปซะ ที่นั่นมันโจ่งแจ้งไปแล้ว ค่อยไปแบบเงียบๆจะดีกว่า
คุณควินเขาอยากให้การมาชิคาโก้ครั้งแรกของคุณเป็นที่น่าจดจำที่สุดนะครับ เสียงดีใช่ไหมล่ะครับ เร็วแรงมากด้วย คุณควินเขาไม่ทราบว่าคุณชอบรถสีไหน ฉะนั้นคุณจะเลือกคันไหนไปก็ได้นะครับ เอาคันนี้ เตรียมให้พร้อมตอนฉันกลับมาด้วย
ต้องมีตารางเวลาหรืออะไรสักอย่างในโทรศัพท์ของมัน จะปล่อยมันไปไม่ได้
ทำงานของแกสิอย่ามายุ่งกับฉัน
เวนเอ้ย
พระเจ้าไหนแกบอกว่าตรวจสอบแล้วไง
คริสปิน ฉันจะปล่อยให้คริสปินหนีไปไม่ได้
คุณคริสปิน ผมจะไม่เลแข้งเลขากับคุณแบบที่คุณสวยคุณทำหรอก ผมได้รับมอบหมายให้ดูแลคุณ ฉะนั้นผมเลยรู้เรื่อง งานอดิเรกคุณน่ะ คุณอยากได้สาวๆใช่ไหมนั่นแหละที่คุณจะทำพอออกนอกประเทศ แต่คุณจะทำให้คุณควินต้องมาเสี่ยงตอนคุณอยู่ชิคาโกไม่ได้ เราเตรียมของขวัญให้คุณแล้วไว้ที่ Infinite เก้าสิบสอง ให้คุณถามหา Poppy Special แล้วคุณจะได้รับบัตรเชิญไปงานประมูล
ดูเหมือนคริสปินกำลังจะไปเอาอะไรสักอย่างที่ถูกเรียกว่า Poppy Special ที่คลับที่ชื่อว่า Infinite เก้าสิบสอง
Infinite เก้าสิบสอง ไม่ใช่ชื่อเป็นทางการ ฉันเห็นในบอร์ดมีคนพูดถึงอยู่เหมือนกัน โอ้ดูเหมือนมันจะเป็นคลับโปรดสำหรับเอ่อสุภาพบุรุษ แน่นอนว่ามันเป็นคลับใต้ดิน
งั้นป๊อปปี้สเปเชียลก็คือผู้หญิงสินะ
ตรงกับโปรไฟล์ของคริสปินที่คุณมีอยู่เลย ฉันว่าป๊อปปี้คงเป็นตายเท่ากัน งานประมูลนี่มันอะไรกัน
ฉันว่าเราก็ต่างรู้คำตอบนะ ฉันกำลังไปที่คลับ บัตรเชิญของคริสปินอยู่ที่นั่น เอาละ ผมทำใจกล้าเข้าถ้ำเสือแล้ว แค่คุมสติเข้าไว้แล้วพูดให้น้อยที่สุดเท่าที่ทำได้ ถ้าพวกมันรู้เรื่องคริสปินแล้วผมก็จะดึงความสนใจ แค่หาบัตรเชิญให้เจอแล้วก็ออกมาซะ ป๊อปปี้สเปเชียล
เลือกได้ดีมากเลยครับคุณคริสปิน อาหารจานเด็ดจัดเตรียมไว้ให้คุณโดยเฉพาะ เราจะขอเก็บอาวุธของคุณไว้ด้วยนะครับ คุณคริสปินเชิญทางนี้เลยครับ แล้วเกิดอะไรขึ้นกับการที่เราส่งไปอารักขาคุณล่ะครับ
พวกมันขับตามมาไม่ทันน่ะ
คุณควินรับประกันความสะดวกสบายให้คุณเลยครับ ในฐานะตัวแทนของเขา เราขอเสนอของขวัญชิ้นพิเศษนี้ให้กับคุณเชิญเลยครับ สนุกให้เต็มที่
เธอคือของขวัญพิเศษของฉันเหรอ เธอชื่ออะไร ป๊อปปี้เหรอ
ฉันรู้เรื่องแก สิ่งที่แกทำกับสาวๆ
ไม่ใช่อย่างนั้นหรอก ไม่เป็นไรหรอก ฉันเลิกแล้ว
คุณคริสปิน ทุกอย่างเรียบร้อยดีนะครับ
ถ้าแกขัดคอฉันอีกแกจะเป็นรายต่อไป ฉันไม่ได้จะทำร้ายเธอ แค่มากับฉัน ฉันช่วยเธอได้
ไม่ คุณมาจากฉันเจอ เขาพูดกันว่าคุณเป็นปีศาจร้าย คุณไม่ใช่คริสปิน ใช่ไหม
ฉันนามสกุลเพียส ปืนผม
หวังว่าคุณจะกลับมาอีกนะครับ
ฉันมีเรื่องวานหน่อย ฉันจะพาป๊อปปี้ออกไปจากที่นี่ โทรหา Infinite เก้าสิบสอง แกล้งทำเป็นผู้ช่วยของคริสปิน บอกพวกมันไปว่าคริสปินขอให้ส่งตัวป๊อปปี้ไปที่งานประมูลด้วย
โอเคได้เลย เธอจะไปที่นั่น ฉันจะทำให้ได้ คริสปินอาจจะต้องตาย แต่อย่างน้อยเราก็สามารถช่วยสาวคนนี้ไว้ได้ มันมีความหมายใช่ไหม
ฉันไม่แน่ใจว่าเราจะทำได้นานแค่ไหน แต่เราจะพาเธอออกมา